ที่พี่นางแล้วก็พี่แนงนะคะเห็นรอยเท้านะคะกุลวงเจียงเจียงก็เจ็ดนะคะรอยเท้านะคะตีเป็นเจ็ดนะคะแล้วก็เอ็ดบินีมาตีตรงนี้นะคะที่เห็นเป็นเลขศูนย์นะคะเลขหกกับเลขศูนย์แล้วก็ตีเป็นเจ็ดนะคะหกศูนย์เจ็ดเข้าตรงๆงนะคะแล้วก็มาตามความฝันของพี่แนงด้วยนะคะเข้าสามตัวโต๊ดแล้วนะคะท่านผู้ชมห้าศูนย์เก้าสามนะคะก็ตัดเล่นเอานะคะกับทะเบียนรถนะคะห้าศูนย์เก้าสามฝันว่าได้ขับรถนะคะ สวัสดีค่ะพี่นางสวัสดีค่ะพี่นางทำไมเสียงอ่อยๆจังเลยเ <c oughs> ม่แต่ฟังเสียงกบ๋อฟังเสียงกบป่คะโน้ <No. S 3> โอได้ยินเสียงกบไปแล้วนี่ได้ยินตรงนี้พี่นางมาสองโน้มาสองรอบแล้วได้ยินอีกแล้วเก้าแน่นอนมาอีกแล้วเก้ามาอีกบลพี่นางนี่ตรงนี้แหละได้ยินเสียงตรงนี้แหละตร,ตรงตรงทางออกถ้ำอังเกอร์กิจงเก้าเจ็ดเจ็ดเก้ากเก็บยุ่ง ห้ยออกเสร็จก็ฟันเลยฟันตองวดเลยนฟันตองวดฟันตองวดเลยก็ฟันไม่ได้นั่งรถอีกแล้วนั่งรถบัสท,ทีนี้ <Yeah. S 2> ก็ไม่รู้ไปไหนในความฝันน่ะมันจําไม่ได้รู้แต่ว่าตัวเองน่ะได้นั่งรถบัส <c oughs> นั่งรถบัสแล้วก็ลงลงแล้วกําลังจะไปต่อขึ้นอีกหนึ่งคันแต่ว่าทีนี้มันไม่ได้ขึ้นคันนั้นก็ตามขึ้นคันเดิมคันที่ตัวเองเราลงน่ะ <c oughs> แต่ทีนี้เขาก็เลื่อนไปจอดอีกหนึ่งที่ตัวเองก็วิ่งตามไปแล้วทีนี้รถไอ้รถคันที่เรานั่งมานะ่ะมันเสียทีนี้คนเขาก็ลงมาจากรถเขาก็มาทะเลาะกันเพราะว่ารถมันเสียแล้วคนก็ทะเลาะกันรถคนในรถนั้นนะ,ะทะเลาะกันตีกันก็นั่นแหละแล้วตัวเองก็ได้ไปเห็นเขาทะเลาะกันตีกันแล้วทีนี้เขาก็ไม่ได้ทําอะไรอีกคนนึงเขาจะเอาปืนมายิงตัวเองแต่ว่าทีนี้เขาก็ไม่ยิง ก็เลยถามก็เลยบอกว่าโอ้จะยิงทําไมทะเลาะกันแค่นี้ก็จะต้องยิงกันว่างี้แล้วทีนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ยิงก็ตื่นแล้วก็มาวันเมื่อวันที่สี่ไปนอนที่บ้านอันนั้นก็ฝันดีฝันว่าไปนอนที่บ้านเสร็จแล้วก็ได้ไปเห็นข้าวอีกบ้านตรงข้ามกันอะในข้าวเขาเขาเปิดยุ้งน่ะข้าวข้าวเปลือกเต็ม สูงมากเลยนั่นในความฝันค่ะข้าวบ้าน<ม>หลังนั้นอ่ะสูงแล้วทีนี้ลานเขาก็เป็นคนไปเปิดแล้วก็แซะแซะแซะเอาข้าวลงแล้วทีนี้เด็กคนนั้นก็ขึ้นไปอยู่บนกองข้าวอไอเราก็เลยบอกว่าโอ้ยเด็กคนนี้คงจะเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของข้าวมั้งถึงได้ขึ้นขึ้นไปอยู่บนข้าวได้ว่างนี้เป็นเด็กผู้หญิงค่ะ,คะจ้าก็นั่นเลยแล้วทีนี้เอาจ้าเขาน่ะตาเขาเขาก็บอกว่า ไอตอนที่เราเห็นเห็นข้าวเปลือกนะสูงนะั้นแล้วทีนี้เจ้าของบ้านเขาก็บอกว่าแต่ก่อนนะ่ะเขาเคยทาเคยทาไองานที่วัดหลวงปู่สวงแต่ก่อนเขาว่าแต่นานแล้วนะแต่ทีนี้เขาบอกว่าช่วงแรกนะ่ะเลขก,ก็เข้าดีดีแต่ทีนี้แล้วกีก็พูดมาเขาบอกว่าแต่ว่า พวก YouTube น่ะมาเอาเงินเข้าไปแล้วเล่ก็เลยไม่เข้าฟันนี้ป่ะฟันก็บอกมาแบบนี้ตอนแรกว่าจะไม่พูดก็มาได้ยินเนี่ยว่าเนอะเหมือนเหมือนเขาบอกเรามาเลยจ้าจ้าจ้านั่นแหละเอาจานนั้นน่ะเขาก็มาพูดให้ฟังเขาบอกว่าแต่ก่อนน่ะเขามาทํางานที่วัดหลวงปู่สวงน่ะเล่เข้าทุกงวดทุกงวดแล้วทีนี้พอมีแบบ คนที่เขาซื้อถูกโอนเงินมาให้พวก youtube มันเอาเงินไปเลขมันก็ไม่เข้าเขาแบเหมือนเขาเหมือนเขาบอกเนาะจ้าทางนี้ก็ว่าจะไม่พูดหละแต่ทีนี้ก็ทีนี้เราที่เราพูดอะไม่ใช่อะไรหรอกเอามาตีเลขจ้าเอามาตีเลขเนูจะเป็นเลขเดิมไงเพราะว่าเขาบอกว่าแต่โกนแต่เดิมจ้าแต่โกนเนาะกินยอันนี้พูดคอมเมนต์นะพูดคอมเมนต์ว่าอันนี้พูดภาษาคอมเมนต์เนาะจ้ากีทา ไีเดิมนะเอาใจนะเธอการลงนุ่งกีธาโอ้ยกีธาปราบเล็กเราครบติงวดพงยูทูปเวียมัวกีโอนสตาร์เอ้ยบิวสตาร์ตสนั่ละมึงเคยเราเลยกีธาแบกปักอ๊อกกินแย่งจังนะจ้าทีนี้เราก็ว่าจะพูดดีไหมมาได้ยินว่าเอฟซีโอนตังมาจ้าโอนมาให้อยู่จ้าสงสัยก็บอกว่าไม่ให้เอาเรื่องเนาะจ้าแต่ว่าจุดประสงค์ของพี่เขาไม่เป็นไรจ้าจ้า ให้มาซื้อผลไม้ทั้งนี้ก็ฝันนั่นแหละเอามาตีเลขกันอันนั้นช่างเขาเนาะจ้าตีได้ตัวไหนมั่งคะพี่นางงวดนี้ก็อันนี้ฝันว่านั่งรถนั่งรถบัสค่ะนั่งรถบัสแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าขึ้นสูงเหมือนงวดที่แล้วงวดที่แล้วฝันว่าได้นั่งรถแต่ว่าสูงไงแล้วมองเห็นเราก็ตีเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะจ้าแต่รอบนี้ฝันว่าได้นั่งรถบัสนั่งรถทัวร์แต่มันก็ธรรมดานั่งไปแล้วเราก็ลง ลงแล้วเราก็วิ่งตามรถคันนั้นไปทีนี้ก็คนทะเลาะกันนะเราก็เลยตีเป็น8ปดเจ็ดสมปดเดสามรถก็8แปดแล้วเขาทะเลาะกันแบบตีกันกระจัดกระจายนะเราก็เลยเอาเลขเจ็ดใส่ก็เลยเอาว่า8ปดสคือตอนที่ตอนที่คนมารวมกันดีกันน่ะมันเห็นอยู่คนแค่สองสามคนจ้ะจาทางนี้ก็เลยตีไว้8ปดเจดสมดสอันนี้หนึ่งเก้านี่คือ เห็นข้าวสารข้าวเปลือกค่ะข้าวเปลือกแบบกองสูงมากสูงข้าวเปลือกนะแล้วก็มีเด็กเขาไปอยู่ข้างบนเด็กผู้หญิงนั้นกี่ชื่อเนยนะเราก็เลยใส่หนึ่งหนึ่งเก้าเอาหนึ่งไว้ไว้ข้างหน้าเอาเก้าไว้ข้างหลังค่ะเพราะว่าเด็กคนนั้นเขาขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปอยู่บนกองข้าวได้เราก็เลยบอกว่ายเขาคงจะเป็นเจ้าของข้าวมั้งเขาถึงได้ได้ขึ้นไปอยู่บนข้าวได้แต่ข้าวเปลือกนั้นสูงมากข้าวเปลือก ถ้าว่าเลขสามตัวก็ใส่เลขแปดลงไปก็ได้ถ้าเอฟซีจำเอาเนาะหนึ่งเก้าแปดก็ได้หนึ่งเก้าแปดหนึ่งเกดหรือหนึ่งเกสาถ้าเลขสามตัวแต่<ๆ>ท้งนี้จะตีไว้แค่หนึ่งเก้าอันนี้ก็เอาจ้ะกีมาบอกแหละว่าว่าเลขแต่ก่อนกนมาเลขเดิมอะ <c oughs> อถ้าว่าเลขเลขที่เราให้เมื่งวดที่แล้วอันนี้มันเป็นแบบสองห้าแปดสองปดห้าเป็นเลขที่วัดภัยพัฒนา แต่แต่ที่ใส่ห้าสองไว้ข้างหลังเพราะว่าวันนั้นน่ะวันที่วันที่ไปเส้นเส้นที่บ้านนะที่พี่แดงเขาลงในเฟสน,นั่นแหละเห็นอยู่ค่ะนั่นแหละกลางคืนคืนนั้นฝันเห็นผู้หญิงกี่ถือองุ่นที่เราไหว้สองพวงก,ก็เลยก็เลยตีว่าห้าสองมันมันตรงกับเลขที่วัดหลวงปู่สวงที่ว่าเอาจักเข้ามาบอกว่าแต่ก่อนเขาทํางานที่วัดไทยพัฒนาเลขเข้าทุกงวดอะไรอย่างนี้นะ,ะ,ะก็เลย เลยเอามาใส่กันคือเลขด้วยกันค่ะก็อันนั้นมันสองห้าแปดอันนี้เลยแปดห้าสองแปดห้าสองเพราะว่าเห็นผู้หญิงจิถืออ่งุนอ่งุนที่เราเอาไปไหว้น่ะค่ะสองมือเลยค่ะถือสองมือเลยบ่สองพวงสีเขียวฝั่งหนึ่งสีเพราะว่าวันนั้นไหว้อ่งุนดํากับอ่งุนแดงสองพวงวันที่ไปไหว้ที่บ้านค่ะค่ะแล้วไอ้ตัวนี้คืออะไรคะพี่นางเอออันนี้เอล่างสุดนะจ๊ะอันนี้น่าจะ อันด้วยกันนั่นแหละฝันแหละมันได้ไปที่บ้านตัวเองเห็นพ่อเห็นอะไรด้วยเป็นแบบบ้านเก่านะบ้านที่ว่าเคยที่ว่ารื้อไปแล้วน่ะบ้านตัวเองอ่ะค่ะทีนี้เห็นพ่อไม่รู้ว่าคือในความฝันน่ะมันจําไม่ได้แต่ว่ามองไปที่ที่ไอผนังบ้านน่ะเขาเขียนเลขแบบนี้ไว้เขียนแบบนี้เขียนแบบนี้เลยเออกี่เขียนมาอย่างนี้ก็เลยพี่นางก็เคยเลยเขียนนีเขยตามไว้ว่านตามะ ก็ถ้าจริงๆอ่ะบ้านเลขที่ตัวเองอ่ะหกสิบเจ็แต่เขาเขียนมาแบบนี้เราจะตีเป็น76็ดก็ได้หรือว่า70มันจะมาอีกเหรอแบบนั้นก็ได้7จ7ดหกด้วย79ก็ได้นี่ะปัญหาตรงที่ว่าเราต้องมาตีเอาอันนี้คือเห็นเขา เขียนมาอย่างนี้เออเนี่ยเขาทํามาแบบนี้เลยก็เลยมาเขียนตามตามที่ฝันแต่บ้านที่ตัวเองนะหกสิบเจ็ดใช่อันนี้เขียนตามความฝันที่จริงเขาเยอะทําตัวใหญ่กว่านี้จ้ะเขียนเห็นชัดจ้ะตัวใจจะเป็นบ้านเล็กที่แล้วมั้งพี่นานนั่นแหละอันนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าตก่กนเลจ้านะแล้วก็เอาจ้าเป็นคนมาเล่าให้ฟังค่ะอืก็เลยนั่นแหละ ก็แค่นี้อันนี้หนึ่งเก้าจ้ะหนึ่งเก้ากับความฝันเนาะกับความฝันค่ะเป็นแนวทางก่อนเนาะจ้ะเป็นแนวทางก่อนเดี๋ยวค่อยมาโค้งสุดท้ายอีกโค้งสุดท้ายก็ต้องมาอีกรอบหนึ่งก็ฝันอันนี้ฝันเมื่อตอนวันวันที่ไปนอนที่บ้านวันที่สี่เพราะว่าไหว้วันที่ห้าว่ายวันที่ห้า 5, แล้วก็มาฝันฝันว่าเห็นเขาถือองุ่นสองพวง แต่ความฝันนะ่ะมันจําไม่ได้เห็นเขาถือเลยนะเห็นเขาถือมาให้เราดูเลยนะเห็น <ภา S 1> เขาได้รับได้กินนะเพราะว่าวันนั้นเราไหว้องุ่นสองพวงมีพวงเขียวกับพวององุ่นม่วงนะมีเ <ภา S 1> อฟซีโอนเนื่อนมา <c oughs> <laughs> พอพูดวันนี้เนาะพี่นาง <laughs> พี่นางไม่รู้เนาะแต่เราเราฝันก่อนนะคือเราไปฟังแห้เราเลยว่าจะพูดดีไหมเนาะแต่ว่าเราเอามาตีเป็นความฝันเราไม่ได้คิดอะไรเยอะจ้ะเอฟซีจากสมุทรสาครชื่อสิตายุก็โอนมาห้าร้อยขอบคุณมากมากให้เฮงๆอีกค่ะขอให้รวยเนาะให้ได้เลขเลขที่เราพูดขอให้ถูกขอให้ตรงเหมือนเดิมจพี่เขาบอกว่า แม่นแม่นนะได้แน่นอนค่ะได้แน่นอนถ้ามาตรงนี้ได้แน่นอนนะคะเข้าทุกนวดแต่ว่าเราก็ไม่ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนมาใส่ตัวไหนเนาะก็เมือกี้จ่าเมื่อกี้พี่นางได้กี่ใบคะได้สองใบจ้องใบเก็บเอาไว้สองใบเก็บเอาไว้ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็เลขฝันแหละเพราะว่า วันหวยออกนะเราเราฝันว่าเอาจ้๊กเข้านะตัวมันจะมา7จ็ดเจ็พี่นางได้พูดอในคลิปใช่ไหมคะพูดเพราะว่าพูดเพราะว่าเอามันมันเจสี่แล้วก็เลยเอาศูนย์มาเติมใส่ค,คือใจตัวเองก็ชอบเจ็ดศูนย์แหละ,ะแต่ก็บอกบอกไอบอก,บอกเอซีอ FC ไปว่าให้จับคู่เอาให้ให้ให้จับเอาชอบตัวไหนค่ะแต่เลขเมื่อกี้ฝันมันเป็นเลข เข้าเลขรัตตี่หมดเลยทั้งเก้าหนึ่งมันหนึ่งเก้าหกหกเก้าหนึ่งค่ะแล้วก็ฝันว่าลงตาเขาให้หุงข้าวเราก็ตีไปหนึ่งห้าเก้าจเลขเยอะแต่มันเข้าเข้าอยู่เนาะเข้าทุกตัวเลยจ้าเข้าทุกตัวแต่ว่าเราไม่ได้แบบจับให้ว่าเน้นๆอย่างนั้นอย่างนี้นะจ้าจ้าไปเลือกเอาเองเราก็ให้ไปเลือกเอาเราก็ไม่รู้มันเราบอกแล้วว่าเราไม่รู้เนาะว่าตัวไหนมันจะมาจะออกเนาะ แต่ก็ชอบตัวเองก็ไว้ก็ชอบอยู่นะเจ็ดศูนย์ก็พออกก็ยังได้พูดอยู่แต่ว่าเราไม่ได้จับคู่ให้จ้าตัวเองก็ไปดึงไว้เพราะว่าฝันเห็นเอาจ้าเข้ามานานๆจะฟันเห็นท่านทีหนึ่งจ้าเอาจ้าชื่อเอาจ้าซิงจนะเราเอาจ้าซิงเราก็เจ็ดศูนย์แล้วเนาะแกตายแล้วจ้าก็ดึงลอตเตอรี่ไว้ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ในพี่แองเขาก็เข้าห้าศูนย์เก้าตรงเป๊ะเลยตรงเลย ตรงตามตัวตรงเดี๋ยวต้องตามพี่แมนไม่ได้ซื้อ,อหวยตัว,วเองก็ไม่ได้ซื้อเขาไม่ได้ซื้อเลยใช่ไหมไม่ตัวตูดเนาะ,ะไม่ได้ซื้อค่ะขอบคุณสำหรับแนวทางของพี่นางนะคะ ขอบคคุณมาก่ะต้องตามพี่นางอีโค้งสุดท้ายนะคะขอบคคุณ่ะทังเฮงอีกค่ะเรื่ยๆด้วยกันเนาะขอให้ FC ถูกอีกเนาะพี่ให้ถูกค่ะอยากให้ถูกทุกคนแล้วค่ะทั้งคนซื้อคนคนขายทั้งคนไทยคนไทยคนไทยก็ได้นิดหน่อยใช่ทั้งคนซื้อคนขายทั้งคนไทยคนไายไม่ได้เลยทั้งคนให้เรืยด้วยกันเหมือนเดิมเมี่ยวไม่ได้เลยใช่ไหมไม่ได้เลยค่ะจะรูปมากค่ะแต่สามตัวแอดมิอนี่ก็ได้นิดหน่อยอยู่ค่ะ จอยากได้สามตัวค่ะต้องขอบคุณคี่นาค่ะพี่นาสวัสดีค่ะ